สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรถมือสองร้อยเอ็ด OTTO USED CAR นะครับผม เนี่ยป้ายใหม่ครับป้ายร้านนะครับ สองร้อยเอ็ด OTTO USED CAR นะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกชนิดครับวันนี้ พามาดูไททันครับ ไททันเข้าใหม่นะครับผมไททัน VG Turbo 2.5 นะครับ178 แรงม้านะครับผม GLS ตัวท็อปสุดนะครับผม Airbag นะครับสีตัวท็อปนะครับสีเดียวกันกับ Pajero เลยนะครับสีนี้ ครับเดี๋ยวพาดู detail สีรอบคันนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับผม แต่รถสีเดิมนะครับสีเดิมมือเดียว ป้ายแดง นะครับ ให้ดูครับรายละเอียด สีสวยนะครับสีสวย ล้อยาง285 7 56นะครับ ขับดีครับครับ ภายในเบาะหนังนะครับเบาะหนังด้านหลังเบาะหนังนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์150,000 กิโลนะครับ150,000 กิโลตรงนี้มีนะครับผม ยังมีไปล้างอยู่นะครับยังไม่ใส่ แหบยาง มอนสเตอร์นะครับ AT ล้อ TE 37ผม สวยๆครับสภาพ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดู ห้องเครื่องนะครับคันนี้ Not ไม่ขยับนะครับ ฝาเครื่องให้น้องเอาไปล้างอยู่นะครับเมื่อกี้ ตามคอนเซปต์นะครับ สีเดิมนะครับผม นี่นะครับเครื่องแห้งๆใสๆ นะครับใสๆแห้งๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ น็อตแก้มไม่ขยับนะครับน็อต ฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับตะเข็บเดิมรอบคันนะครับรถไม่เคยทำสีเลยไม่เคยเชียร์สีเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะแต่เรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงครับ มีท่อหนึ่งใบเรียบร้อย สตาร์ทติดง่ายครับทีเดียวติด แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเพราะนะครับ เครื่องนิ่งๆเงียบๆนะครับ ตามสไตล์ไททันดูนะครับ ไหนไม่มีนะครับ ไม่มีเลย น้ำไม่ดันแน่นอน ครับ น้ำไม่ดันนะครับ น้ำยาหล่อเย็นอย่างดีนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถภาคอีสานนะครับ รถ จังหวัดอุบลนะครับคันนี้ แต่ว่ารถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ราคาขายอยู่ 178,000 บาทนะครับ 178,000 บาท สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0926500292 นะครับผม หรือเพจ OTTO USED CAR ได้เลยนะครับผม หรือ add ไลน์ผมเบอร์นี้นะครับ 0926500292 นะครับผม ได้เลยนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับผมพร้อมใช้งานครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ 0926500292 ครับผม มาเนี่ยครับเครื่องดี แอร์เย็น ระบบล้อยาง เปลี่ยนใหม่จัดทรงให้เรียบร้อยสวยๆ นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ